กลับเข้าสู่บ้านพระรามสี่ค่ะในช่วงนี้
ครับ
IT Today นะคะ ยังอยู่กับคุณในวันหยุดสบายๆ แบบนี้นะคะ ก็อัปเดตเรื่องเทคโนโลยีสนุกๆ
อืม
กันบ้างดีกว่าค่ะอืม
ใช่ครับมาเริ่มกันที่เรื่องราวนะครับของคนที่ใช้ Android ครับแล้วก็
ค่ะ
iOS คือมันก่อนหน้าเนี่ยมันเคยมีทาง Mac นะฮะหรือ Apple เนี่ยเขาเปิดตัวแล้วว่าถ้าคุณเคยใช้พวก Android มาก่อน
ค่ะ
คุณโอนข้อมูลมาอยู่กับพวก iPhone อ่ะง่ายมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้เขาก็เลย
แต่ในตอนนี้ค่ะเขาก็เลยทำแบบว่าข้อมูลต่างๆนะคะ คือ Google เนี่ยออกมาแนะนำวิธีย้ายข้อมูลเล่นกลับบ้าง
อ่า
จาก iPhone มา Android
เผื่อคุณไม่อยากใช้ iPhone ห้าเอส
เบื่อเบื่อ iPhone แล้วบางคนแบบใช้มาบ่อยแล้วนานแล้วอะไรเงี้ยอยากจะเปลี่ยนค่ายไป
แล้ว อ่ะ
Android ค่ะ
ครับ
และนี่คือวิธีดังกล่าวค่ะอืม
นี่ครับเขาก็มีเปิดตัวนะครับเป็นคู่มือและก็ระบบปฏิบัติการครับที่คุณสามารถถ่ายโอนข้อมูลกันได้ง่ายๆเลยนะครับยิ่งช่วงนี้เวลาที่เรา sign in เข้าไปที่ Google หรือว่าส่วนของพวก Gmail ทั้งหลายเนาะมันจะรวบรวมไปหมดเลยเป็น
อ๋อ
Google Plus
นี่เขาเล่นทำเป็นคู่มือเลยนะคะพี่อาม เพราะว่า
อืม
Apple เขาเคยแบบโจมตีก่อนหน้านี้แนะให้ผู้ใช้ Android มาใช้ iOS ช่วงเปิดตัว
ครับ
iPhone หก และ iOS แปดไง
อ่า
ตอนนี้ Google ก็เลยเปิดตัว Android ห้าจุดศูนย์ หรือ Lollipop แล้ว
ครับ
ซึ่งไม่นานก็จัดแจงทำคู่มือแนะนำให้ผู้ใช้ iOS มาใช้ Android ซะหน่อย อ่ะ ดึงลูกค้ากันไปกันมาแบบนี้
คือเดิมเนี่ยพวก contract หรือว่ารายชื่อทั้งหลายเนี่ยเราก็จะเก็บไว้ใน iCloud ใช่ไหมครับเป็น iCloud แต่ว่าคราวนี้เขาบอกว่า
ค่ะ
Google บอกย้ายมาอยู่ Gmail ไหม
อืม
ย้ายง่ายๆด้วยนะ
ใช่ ง่ายจังเงี้ยนะคะ ในขณะที่ iOS แปด ของ Apple ก็ยังอยู่ในช่วงเงียบๆนิดหนึ่งเนื่องจากผู้ใช้แจ้งเข้ามาล้นหลามว่าตายอัพแล้วมีปัญหาไม่ค่อยเสถียรนะคะ
เออใช่ใช่ มีปัญหา อ่ะ ครับ
ยอดคนที่อัพก็ลดลงเท่าอพอควรเลยนะคะ
อืม
คู่มือนี้แนะนำวิธีการโยนรูป
ครับ
นะคะ จากเครื่อง iPhone ไปลง Android
อ่าเบอร์โทร
นะคะ ซิงค์เข้าไปที่ Google Plus อะไรเสร็จเรียบร้อยเลย รายชื่อพวกเบอร์โทรต่างๆ หรือเพลงต่างๆ
ครับ
ย้ายเข้าไปในเปลี่ยนฟากให้เป็น Google ให้หมดเลยวิธีการก็คืออย่างเงี้ยนะคะที่อยู่ในคลิปวิดีโอว่าจะทำยังไง
อ่า ครับ
ก็ใครที่อยากจะย้ายค่ายจากการเป็นโทรศัพท์มือถือ iPhone เบื่อ
อ่า
iPhone แล้ว
ครับ
จัดไปนะคะคลิปวิดีโอนี้ไปดูในออนไลน์ได้นะคะ
นะ
เดี๋ยวซีจะโพสต์ให้ในเว็บไซต์ที่ของซีด้วยนะคะตัว
ครับผมจริงๆเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าจะเปลี่ยนอะไรบางอย่างมันเหมือนเปลี่ยนหมดนะ
ค่ะ
เช่นเรื่องของตัวปฏิทินเรื่องของตัวมือถือที่มันจะมา sync กับตัวนาฬิกาใช่ไหมครับ Android Wear แต่ถ้าใครเป็น
อืม
Apple Apple Watch
อืม
มันก็จะ sync กับตัว iPhone ง่ายกว่า
Google ใช่ก็แล้วแต่คนชอบแล้วแต่ความถนัดของคนค่ะ
เออ เปลี่ยนทีนี่เปลี่ยนหมดเลยนะ อืม ครับ
นะคะ เพราะว่า Apple ก็มีความเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าบางอย่างก็เป็นเรื่องที่คนแบบรู้สึกว่า unhappy
อ้าว
ลงอยู่บ้างเหมือนกัน ก็ลองเข้าไปที่ android dot com ก็ได้นะคะ
ครับ
หรือว่าเดี๋ยวซีไปโพสต์ให้ dailygizmo dot tv ค่ะ
ได้เลยครับอ้าวมาที่ Apple กันหน่อยดีกว่านะครับ iPhone หก หลังจากที่เราเคยนำเสนอภาพนะครับว่าด้านหน้าร้าน Apple ที่อเมริกาเนี่ยเขามีรถคันหนึ่งคล้ายๆซาเล้งบ้านเราแหละแต่ก็ทำสวย
ปั่นไปปั่นไปนะคะ แล้วก็ไปทำอะไรคะ
รับให้บริการขยาย
แก้กระเป๋า
กระเป๋ากางเกง
แก้กระเป๋ากางเกงให้มันใหญ่ขึ้นจะได้ใส่
ให้มันใส่ได้
iPhone หก Plus ลงประเด็นก็คือข่าวนี้เราเล่าไปแล้วนี่
หก plus ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลองหน่อยเออไม่เคยไม่เคย
อ๋อ เออเราลองลองลองอ่ะลองลองอ่ะไหนลองกางเกงกางเกงพี่อาร์มได้ไหม
นะนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กางเกงผมเลยนี่นะนี่เลยนะฮะใส่ปั๊บ
เขากระเป๋าหลังไม่ใช่หรอพี่อาร์มไอ้กระเป๋าหลังอ๋อเหรอเหรอเหรอ
ของกระเป๋าหลังกระเป๋าหน้าด้วยกระเป๋าหน้าด้วยอ่านี่มันก็ใส่ได้นะ
อันก็ใส่ได้นะ
กระเป๋าหลังบ้าง
แสดงว่าใส่กางเกงตัวใหญ่
อ่าขออนุญาตนะครับนี่มีติดติดนิดนึงอ่า
ค่ะ
ปั๊บ
เออไหนนะอ๋อ
ก็ใส่ได้
ก็ใส่ได้ก็ใส่กางเกงตัวใหญ่ไงถ้าแต่สำหรับคนผอมๆเพรียวๆอาจจะยัดไม่ลงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ้าว ครับผมอ่า
วิธีการก็คือเราไปดูที่ จีนกันบ้างดีกว่าอันนั้นมาเป็นซาเล้งอันนี้ก็ลิฟต์ตลอดเวลา
นะฮะเอาก็เก็บไว้ให้ก่อนจะถือทำไมเออ
นะ อ๋อเหรอเออระวังนั่งทับหักเหิกอะไรระเบิดขึ้นมาลำบาก
อ่ะไปดูที่เมืองจีนกันบ้างครับก็บอกว่าอยู่ที่หน้าร้านไม่พอเขาย้ายไอ้ร้านเปลี่ยนขนาดไซส์กางเกงเนี่ยนะฮะ
เข้าไปอยู่ในร้าน Apple ของจีนค่ะ
อ่ะอ่ะคืนคืนคืน
ตัดเย็บกันเลยจริงๆอยู่ในร้านถ้าใครไปจีนอย่าตกใจพี่อาม
ครับ
เข้าไปร้านบอกอยากได้ iPhone อย่างนี้นะเฮ้ยทำไมตัดกางเกงกันแล้วถอดกางเกงออกมาตัดกันใหญ่เลย
ไม่เขามีให้เปลี่ยนเขามีห้องเปลี่ยนนะครับอ้าวก็เป็นอีกหนึ่งบริการซึ่งวันนี้เรานำมาแซวเพราะว่าใกล้ๆแล้วครับสิ้นเดือนนี้จะมีการเปิดตัว
อ๋อเหรอ
iPhone หก แล้วก็ หก plus ที่เมืองไทยเราก็เลยสงสัยกันว่าผู้ให้บริการเครือข่ายทั้งหลายหรือว่าช็อปเนี่ย
อืม
จะมีร้านแบบนี้ในเมืองไทยหรือเปล่า
ค่ะก็แตกจากเดิมนะคะเขาบอกว่าตั้งสัดส่วน หกสิบห้าต่อ
อ่า
สามสิบห้า ตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็น ห้าสิบห้าต่อ สี่สิบห้า
ครับ
เพื่อตรงความต้องการซื้อของผู้บริโภคมากขึ้นนะคะเป็นแผนการผลิต
อื ม ครับ
iPhone หก และก็ หก plus จากเดิมนะคะ
ผมว่าแทนที่จะขยายกระเป๋าให้มันใหญ่เนี่ยนะรับเอาแผ่นเหล็กอะครับ
อืม
เย็บไปกับกระเป๋าด้วยดีกว่าจะได้กัน
ทำอย่างเงี้ย
iPhone หก มันงอไง
แสดงว่าเออก็อาจจะ
ดีกว่าผมว่าดีกว่า
มันจะมันจะนั่งยังไงอะ
ก็ก็ใส่ไปอ่ะให้มันช่วยง้างไว้นิดนึงอ่ะแล้วก็เผื่อแบบว่าไฟมันลุกไหม้ไงมันจะได้มีเหล็กแผ่นเหล็กกันไว้
ชีวิตยากเนอะ
เออมันยากก็ยากก็ยากใช้เถอะแล้วแต่นะแล้วแต่นะ
อืม ค่ะ แต่ประเด็นก็คือดูท่าแล้วทำแบบนี้ก็หมายความว่า <laughs> นี่ก็ถ่ายก้นจังเลย ก็แบบหมายความว่า iPhone หก Plus เนี่ยคงเป็นรุ่นที่ยอดนิยมเนอะ
อ่า
ถึงขนาดรับแก้กระเป๋ากันเลยขนาดนี้นะคะก็เป็นกิมมิคการตลาดหรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะอ่ะไปดูนะคะจำได้เลยมีหนังเรื่องนึงดูตอนเด็กๆแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจโตขึ้นมาในอนาคต
ครับ อื ม ทันหรือเปล่า
Back to the Future
เออมีสามภาคเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ Back to the Future เนี่ยเขาจะมีช็อตจดจำเขาก็คือ รถยนต์ที่มันเป็นเปิดปีกขึ้นมาอย่างนั้นใช่ไหมคะ
อ่ะ แล้วก็ลอย อืม
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่เด็ดมากๆเลยก็คือ Hoverboard
คือ ก็คือคล้ายๆกับสเก็ตบอร์ด
สเก็ตบอร์ดที่มันลอยได้เลยก็แบบเอาเท้าไถๆไปกับลมนะคะแล้วมันก็สามารถลอยวิ่งไปข้างหน้าได้
อ่า คือมันไม่มีล้อนะ
ล่าสุดพี่ยามรู้ไหมว่า Hoverboard มีจริงแล้วค่ะ
ทำไม ทำได้แล้วครับผมแต่ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการขอรับเงินในการพัฒนาเพราะว่าราคาสูงมาก
ค่ะ สูงสุดๆนะคะตัวละเกือบเท่าที่ทราบนะเกือบ สามแสน บาทอะถ้ามีเอามาขายจริงๆแต่ลอยได้เนี่ยก็ไม่แน่ว่าหลายคนอาจจะเลิกล้มในการซื้อมอเตอร์ไซค์นะคะ
โอ้โห เอาสิดูสิฮะ
หรือรถยนต์นะคะ
วิธีการทำงานของตัวบอร์ดนี้นะครับจะลอยขึ้นเหนือพื้นประมาณหนึ่งนิ้วครับแล้วก็ใช้ตัวสนามแม่เหล็กที่ ติดอยู่ สี่ มุมด้วยกันนะครับ ด้านล่างก็เพื่อความสวยงามติดไฟด้วย แอล อี ดี
ค่ะเป็น
เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าการใช้งานเนี่ยยังยากอยู่ต้องยอมรับ
คือเทคโนโลยีเขาไปล้อกับเทคโนโลยีเดียวกันกับรถไฟแม่เหล็กญี่ปุ่นที่เป็น
อ่า
magnetic levitation นะคะ
ครับ
มาเป็นตัวขับเคลื่อน
อ่ะ
ในบอร์ดเนี่ยเขาบอกว่าจะมีเครื่องกำเนิดแม่เหล็กนะคะสี่ตัวอยู่ตามมุมบอร์ดทั้งหลายสี่สี่อันนะ
ครับ อืม
สามารถลอยเหนือพื้นหนึ่งนิ้วที่พี่อาร์มเมื่อกี้บอกไปแล้วรับน้ำหนักคนได้ประมาณเก้าสิบโล
ครับ อ้าว
ก็คือคนที่อ้วนหน่อยก็ยังยืนขึ้นไปแล้วมันก็ยังลอยได้จากพื้นหนึ่งนิ้ว
ครับ
อนาคตจะรับน้ำหนักได้ถึงสองร้อยกว่าโลแต่ว่าซีไม่ว่าซีว่าไม่เน้นในการรับน้ำหนักเหอะให้มันลอยเยอะกว่านี้ได้แล้วมันจะถือว่าเป็นสเก็ตบอร์ดที่น่าสนใจมากนะคะ
โอ้โห ใช่ครับตอนนี้ราคาสูงอยู่นะครับแล้วก็รวมถึงยังคงวิ่งได้แค่เฉพาะบนพื้นโลหะแบบนี้เท่านั้นนี่คือสังเกตนะฮะ
ค่ะ พื้นที่เป็นอลูมิเนียมโลหะหรือทองแดงเท่านั้นถึงจะสามารถใช้งานได้ค่ะ
อ่า ใครซื้อไปแล้วไปวิ่งในน้ำจมนะฮะ
<laughs> ก็ยังไม่เหมือน hoverboard เต็มที่นะคะแต่ว่า
อืมแต่เท่นะ
จริงๆแล้วมีโปรเจกต์คล้ายๆกันแบบนี้นะคะที่เป็นโปรเจกต์ในการระดมทุนที่ พยายามจะให้แนวความคิดเพราะอะไรรู้ไหมคะพี่อาร์ม
ครับ
เพราะว่าในภาพยนตร์เรื่อง Back to the Future เขาบอกว่า hoverboard เนี่ยในหนังที่เขาถ่ายเขาบอกว่ามันจะมาปี สองพันสิบห้า ค่ะ
โอ้นี่เขา
อืม
วิเคราะห์ไว้ก่อนเลยนะฮะ
ใช่อันนี้ก็คือนักวิจัยเขาก็อาจจะแบบอยากปล่อยตามไทม์ไลน์ของหนัง
จาก hoverboard เราไปดูกันที่รองเท้าเขาเรียกกันว่าเป็น
ค่ะ
Rocket Skate ครับคือสมัยก่อนเนี่ย Rocket เราก็จะติดหลังเนี่ยมาที่มีหนังเรื่องหนึ่งอ่า
อืมจรวดปึ๊ บ
ที่บินได้แต่อันนี้เนี่ยแทนที่จะบินขึ้นนะฮะเขาบอกว่าใส่รองเท้านี้แล้วพาคุณไปในแนวระนาบ
ค่ะ ปึ๊บ
โดยที่คุณไม่ต้องวิ่งครับมันพุ่งไปเองเลย
ฟังดูอาจจะไม่เห็นภาพต้องไปดูภาพเลยดีกว่านะคะ
อ่าไปดูภาพกันครับ อุปกรณ์นี้ครับมีชื่อว่า
Rocket Sketch
อุปกรณ์พิเศษครับจะมาปฏิวัติวงการรองเท้านะฮะมันจะทำงานยังไงคุณซี
น่ากลัวมากมันจะทำงานต่อเมื่อนำไปประกบคู่กับรองเท้าที่เราใส่ค่ะ
ครับ
ว่าง่ายมันเหมือนเป็นฐานของรองเท้าอีกทีหนึ่งพอเปิดปั๊บมันจะพุ่งไปอย่างถนนอย่างรวดเร็ว
อืมฮะ อ่า
โดยเราไม่ต้องก้าวขาเลยแบบนี้แบบนี้ลองดูลองดู
ดูนะครับ
มอเตอร์ไฟฟ้าที่ติดอยู่ในอุปกรณ์นี้จะเนรมิตให้เราเหมือนกับกำลังเล่นสเก็ตค่ะ
ครับ
แต่แทบไม่ต้องออกแรงเลยค่ะพี่อาร์มพอมาถึงส่วนที่มีบันไดปั๊บรองเท้าไฮเทครู้ค่ะ
อ่ะ
หยุดอัตโนมัติเดินขึ้นไปค่ะ ไม่ต้องกลัวสะดุดล้ม
นี่คือไม่ต้องออกแรงวิ่งเลยเลยนะฮะ
ใช่ค่ะต่อไปเนี่ย
ปล่อยไหลปล่อยไหล
เราเห็นคนแบบว่าลอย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 มาไม่เห็นเท้าเขาเนี่ยแล้วนึกจะนึกว่าทำไมคนนี้มันลอยลอยได้
อ๋อ
นี่เห็นไหมเห็นไหมและยังมีรีโมทในการควบคุมให้เคลื่อนไหวไปในทิศทางต่างๆได้อีกด้วยแต่น่าเสียดายระดับความเร็ว
ครับ
Rocket Skate คงที่นะคะเร่งความเร็วปรื๊ดปราดอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้เร็วแรงมากก็ยังไม่ได้โปรเจกต์นี้ใครที่สนใจไปซื้อไว้ล่วงหน้าเพราะเขายังไม่มีทำมาขาย
ครับ ครับ
มันเป็นโปรเจกต์ระดมทุนแล้วรู้ไหมว่าเขาระดมทุนไปได้เท่าไหร่คะพี่อาร์ม
โอ้โหเห็นบอกว่าตอนนี้สิบกว่าล้านแล้วเหรอฮะ
สิบเจ็ดล้านเกือบจะยี่สิบล้านแล้วนะคะอีกไม่นานคนทั่วโลกจะได้ ใส่รองเท้าแห่งอนาคตตัวนี้แน่นอนอืม
ครับ
เด็ดมากเลย เดี๋ยวซิว่าจะไปร่วมระดมทุนกับโปรเจกต์นี้ใน
แหม
Kickstarter เหมือนกัน
แต่เห็นแล้วเนี่ยผมว่าเขาเอาไอเดียมาจากจีนนะเพราะว่าในจีนเนี่ยถ้าใครเคยไปเที่ยวจีน
ค่ะ
มันจะมีรองเท้าสองล้อแบบนี้แหละใส่ที่ส้นขออภัยนะฮะใส่ส้น
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วพอวิ่งเนี่ยมันจะไฟแวบๆด้วย
ปึ๊บ ใช่
คู่ละสิบหยวนผมจำได้
จำได้แต่ว่าตอนนี้เด็กๆ บางคนก็ดูแล้วแบบบางทีกลัวล้มอ่ะโอ้ยลื่นๆๆอยู่ในห้างอะนะคะก็ให้ระวังกันด้วยนะคะ
อ้าว ครับ มามาดูสิ่งประดิษฐ์อีกหนึ่งอย่างกันบ้างดีกว่านะครับทุกทีเราใช้เมาส์ในการสั่งการคอมพิวเตอร์แต่ว่าคราวนี้เมาส์มาในรูปแบบของเก้าอี้ครับ
ค่ะ เป็นเก้าอี้ควบคุมเมาส์แบบพิสดารเออพิสดารยังไง
ครับ
ไปดูหน่อย
วิธีการเนี่ยเขาบอกว่ามันมาจากไอเดียที่ว่าเดิมเนี่ยเรามีหนังเช่น Minority Report ใช่ไหมฮะแล้วก็ใช้มือในการสั่งการซึ่งเราเคยนำเสนอแล้วไม่ว่าจะเป็นพวกลีฟที่เอามาตั้งเอาไว้แล้วก็ใช้มือสั่ง
อืม ค่ะ
อันนี้เขาบอกว่าแทนที่คุณจะนั่งเฉยๆเนี่ยลองเปลี่ยนเก้าอี้เป็นเมาส์ดีไหม นะฮะวิธีการก็คือเขาจะรับน้ำหนักตัวแล้วสั่งการคอมพิวเตอร์แทนมือคุณ
<laughs> ซีว่ามันยากกว่าเดิมดูออกแรงตลอดเวลาเลยอะปกติเมาส์มันแค่ออกแรงมือกับนิ้วอะ
ดูสิ
นี่ไปทั้งตัวเลยทีเดียวนะคะ
อ่า
โยกตัวไปมาเป็นการลาก cursor บนหน้าจอเลื่อนๆไว้ผลงานนี้ใช้ได้ไม่ดีเท่าเมาส์แบบเดิมหรอก
ครับ
แต่จุดประสงค์พัฒนาเก้าอี้เพื่ออะไรรู้ไหมคะ
อ่า
เพื่อให้สนุกขึ้นเพราะคนเรานั่งอยู่เนี่ยเดี๋ยวเป็นอะไรคะ
ครับผม
หมอนรองกระดูกเสื่อม
เคลื่อน
นั่งเฉยๆนั่งอยู่นั่นน่ะนะคะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเพื่อความสนุกในการใช้งานเก้าอี้ตัวนี้ ต้องยักย้ายสายเอวเอียงไปเอียงมาลดความเมื่อยล้าและความเครียดระหว่างทำงานได้อีกด้วยนะคะ
น่าสนใจตรงที่ว่าตัวเก้าอี้เนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์นะครับเช่นคุณขยับมือขวาแบบนี้
อืม อืม
มันจะถ่ายไปที่ส่วนหลังแล้วก็ไปที่ส่วนของบั้นท้ายมั่นก็รับแล้วรู้ว่า
ค่ะ ใช ก็เป็นเซ็นเซอร์รับน้ำหนักตัวเบาะในการถ่ายเทน้ำหนักนะคะในการที่จะ
อ่า เจ๋งนะเจ๋งนะ
เลื่อน cursor ต่างๆไปได้นะคะ ต่อไปเวลาเรานั่งเก้าอี้เราอาจจะเป็นคนยุกยิกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนั่งอ่านข่าวไปก็จะแบบคุณผู้ชมคะอะไรอย่างเงี้ยเก๋ๆคุณอาจจะดี
นะ ดูมันยากนะ
ชีวิตยากขึ้นแต่ว่าอาจจะสุขภาพดีขึ้นอันนี้ก็ไม่ขัด
อ้าว อะไรยากๆไปต่อที่เรื่องง่ายๆแต่แนะนำว่าวันนี้เนี่ยเราแค่นำเสนอนะครับเพื่อเป็นเขาต้องบอกว่าอะไรนะเป็นการให้รู้กัน
โอ้
คือนักเรียนก็ต้องรู้ว่าวิธีการทำข้อสอบเนี่ยมันทำยังไง
อืมค่ะ
ขณะเดียวกันถ้าวันหนึ่งมันมีวิธีการแก้หรือว่าโซลปัญหานั้นง่ายกว่าเดิมคุณครูก็ต้องรู้ไว้เพื่อป้องกันเด็กไม่ยอมทำการบ้าน
แม่กันก็คงกันยากแล้วพี่อาร์มสมัยนี้นะซีไม่ต้องเรียนเลขซีว่าซีคิดเร็วเลขเร็วกว่าพี่อาร์มอีก
อ้าว คือเดี๋ยวนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ครับคุณผู้ชมครับมันจะมีวิธีการที่ว่าเอาโจทย์เนี่ยไปพิมพ์ไว้ใน Google
ค่ะ
ได้คำตอบออกมา
ปึ๊บแล้วก็ไป search มาเสร็จแล้วเด็กอู้สอบได้คะแนนสูงกันหมดเลย
ตอนนี้ วิธีทำเหมือนกันเป๊ะ
ค่ะ
ล่าสุดนี้ครับแค่คุณใช้แอปพลิเคชันถ่ายภาพโจทย์คณิตศาสตร์ใดๆก็ตามนะฮะพอถ่ายปั๊บมันจะทำการอ่านและ มอบคำตอบทันทีฮะ
ไปดูแอปนี้ค่ะ แอปนี้น่ากลัวมากคุณพ่อคุณแม่คุณครู ผู้ปกครองดูไว้นะคะแอปชื่อ
ครับ
Photo Math เปิดแอปนี้เปิดกล้องขึ้นมาเอาไปส่องสมการได้คำตอบทันทีค่ะ
อืม ครับดูนะฮะที่สำคัญก็คือ
เป็นไงคะพี่ยาม
มันสามารถที่จะถ่ายเป็นข้อๆได้ด้วย
ฮะ พี่ๆในห้องส่งบอกว่าสมัยเรียนทำไมไม่มีอย่างนี้
มา
น่าจะมีนานแล
ไม่ด้ีไม่ดีหรอกอันนี้ผมว่าเอาไว้สำหรับการหาคำตอบเพื่อเป็นการตรวจทานดีกว่า
ว อืม ตรวจทานว่าทำถูกไหม
นะฮะคุณครูก็เช็คได้อีกทีหนึ่ง
นี่นะถ้าเป็นครูนะพี่ยามพี่ยามทำเกี่ยวกับรายการเด็กเยอะๆเนี่ย
ครับ อืมอืมอืม
ต้องไปบอกครูนะว่าต้องทำข้อสอบแบบอัตนัยอ่ะ
ครับ
ต้องแก้โจทย์ให้เห็นว่าสมการนี้เขาแก้อย่างไรด้วยนะ
อ่า ใช่ครับ
ไม่งั้นนะถ้าเอาแค่คำตอบนะเป็นไงคะส่องปุ๊บรู้เลยนะคะ
อืม
ถอด square root อะไรออกมาได้เรียบร้อยอุ้ยน่ากลัวมาก
ทำได้หมดเลย เปิดให้โหลดแล้วด้วยนะครับแต่
อืม จริงๆนะ
ไม่สนับสนุนนะวันนี้แค่บอกเพื่อเป็นการเตือนคุณครูให้รู้ด้วย
ใช่ค่ะก็แค่ส่องเลยเดียวนะคะไม่ต้องเสียเวลานั่งเขียนสมการใดๆอีกแล้ว
อืม ครับ
Photo Math Application นะคะอันนี้พ่อคุณแม่ให้ได้
ครับ
แอปพลิเคชันแนวๆนี้ขึ้นมาบ้างนะคะ
ฝากเอาไว้ก็แล้วกันนะครับแหมและนี่เรื่องราวที่เกิดขึ้นใน
ค่ะ
IT Today ช่วงวันหยุดแบบนี้
ใช่ค่ะก็เสริมแนวความคิดอัปเดตเทคโนโลยีได้ทุกๆวันกับ
ครับ
IT Today นะคะช่วงนี้พักสักครู่และช่วงหน้ายังอยู่กับบ้านพระรามสี่ในช่วงสุดท้ายเช็คอินประเทศไทยกันค่ะ